กินไหม honey toast หน่อยไหม
เฮ้ย มันต้องลอง ปุ๊กมันเป็นเหมือนญี่ปุ่นอะ อันนี้เป็นอะไรอะ sweet potato milk
เอ๊ะอันนี้มัน If you order one drink,
อ๋อ เป็นชุด
อ๋อ we have to take a one drink and this one only 2.9.
อันนี้จ้าเขาเรียกว่า honey toast ของที่นี่ ใหญ่โตมโหฬารมากเป็น Black Forest มีทุกอย่างที่มีในร้านก็โปะลงมาจานใหญ่มาก
ราคาถูกด้วย
นะจ๊ะ
ราคาถูกด้วย
ราคาถูกด้วยจ้ะ
พร้อมแล้วจ้า
Am I more than you bargained for yet? I've been dying to tell you anything you wanna hear, 'cause that's just who I am this week. Lie in the grass
ช่วงนี้แบบว่า สรุปว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเรียกว่าอะไรไฮเวย์เหรอ เป็นไฮเวย์วิ่งระหว่างเมืองแล้วก็
โอ้ยพี่ป้าเขามีติ่มซำเหอะ ขนมจีบน่ากินมาก เฮ้ยติ่มซำน่ากินมากพี่ป้าน ไปดูไปดูจริงๆ ไปดูไปดู ไปดูจริงๆ ไปดูไปดู
ขนมปังอ่ะน่ากินพี่
ลูกใหญ่จังอ่ะ
เฮ้ย how much อุ้ยถาดละ40บ้าลูกขนาดนี้ โอเคนะ ลูกเท่าบ้าน
Is this more than you bargained for yet? Oh, don't mind me, I'm watching you two from the closet, wishing to be the friction in your jeans. Isn't it messed up how I'm just dying to be here?
วู้ โอ้มันตีนเย็นเหรอ
ใช่ใช่
We're sleeping and sleeping for the wrong team. We're going down, down, in and around, and sugar, we're going down swinging. I'll be your number
ขณะนี้ สี่ทุ่ม ครึ่งแล้วค่ะเราก็ยังไม่หยุดกินกัน จากเมื่อกี้เรา กินขนม3ถ้วยไปแล้ว ตอนนี้เราเดินผ่านร้านติ่มซำ
เป็นมื้อตบท้าย
คนนี้พาแวะเข้ามา ติ่มซำที่นี่ลูกใหญ่มากค่ะ3ลูก40 บาท ใหญ่โตมโหฬารมาก
คนเยอะด้วย
คนเยอะด้วย
วัยรุ่นเยอะ
ปิดดึกมากไอ้เปิด 7 โมงเช้าปิดตี 2ค่ะ เป็นข้าวต้มโต้รุ่งบ้านเราเลย ร้านนี้มันอยู่ตรงทำไมเราเพิ่งมาเจอเอาวันนี้ เรามาเจอร้านเต็มเลยค่ะวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เรากลับวันนี้เราเลยต้องกินมันให้หมดร้าน
ไม่ว่าจะหิวขนาดไหนเราจะกิน
ท้องเราจะแตกแล้วแต่เราก็จะกินมันให้หมด
Break your name. We're sleeping and sleeping for the wrong team. We're going down, down, in and around. And sugar, we're going down swinging. I'll be your number one with a bullet. A loaded gun complex, cock it and pull it. We're going down, down, in and around. And sugar, we're going down swinging. I'll be your number one with a bullet. A loaded gun complex, cock it and pull it. Is this more than you bargained for yet? Oh, don't mind me, I'm watching you two
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วค่ะที่ประเทศมาเลเซียนะคะ มาเลเซียโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่น่าเที่ยวอีกประเทศหนึ่งถ้าคนที่ชอบกิจกรรม outdoor นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นในตัวของตัวเมืองกัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบแฟชั่นทันสมัยอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าต้องการเที่ยวออกแนวแบบพารากอนนิดนึงก็ แนะนำเป็นกัวลาลัมเปอร์แต่ถ้าคนที่อยากเสพธรรมชาตินะคะแล้วก็ คิดว่ามันครบรสเลยมีทั้งภูเขาทะเลภูเขาที่สวยที่สุดทะเลที่สวยที่สุด ที่หนึ่งเลยที่พวกเราสัมผัสมานะคะแนะนำที่นี่ค่ะโคตาคินาบาลูบอร์เนียวในส่วนของภูเขาเป็นไงน้องบอล
ใช่ โอ้สุดยอดนะครับมากนะครับเพราะว่าเป็นยอดภูเขาที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับผมแล้วก็มีจุดที่ชื่อว่าโลพีคนั่นเองนะครับซึ่งพวกเราก็ได้ไปพิชิตเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเกือบตาย
เกือบตายนะครับก็
ยากมาก
สุดยอดมากครับผมก็ถ้าใครที่สนใจทางด้านการปีนเขานะครับท้าทายทางด้านภูเขานี้ก็เชิญเลยนะครับที่คีนาบาลูพาร์คนั่นเองครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าจะมานะคะรบกวน
ต้องจอง
โทรมาติดต่อก่อน
ใช่ครับผมเพราะว่า
เพราะว่าอย่างเราก็จอง6 เดือน
ใช่ต้องใช้เวลานะครับ
ใช่แล้วก็เขาก็จะมีฤดูแบบว่าช่วงไหนที่หนาวจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนที่เกิดเมืองร้อนอย่างเราก็อาจจะปีนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเช็คช่วงอากาศดีๆนะคะแล้วก็โทรมาสอบถามได้ที่คินาบาลูปาร์คซึ่งเราจะขึ้น
ครับ ใช่
เบอร์แล้วก็ที่อยู่ติดต่อให้ตอนท้ายรายการค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวเนาะ
ครับ ครับ
ส่วนในส่วนของทะเลเป็นไงพี่ป้านรู้สึกจะชอบมาก
ในส่วนของทะเลนะครับ ก็ ทางประเทศมาเลเซียเนี่ยมีหลายจุดเลยหลายจุดดำน้ำที่มีโลกใต้น้ำที่สวยงามแต่ที่เราไปเนี่ยเรียกว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะ ทันคุอับดุลรามัน
พระพันคุ อับดุลลามัน
ใช่เป็นชื่อของประธานาธิบดีคนแรกของมาเลเซีย
ทั้งหมดมันก็จะมีกี่เกาะ
ทั้งหมดมี5เกาะ
5เกาะ
ครับ
มี5เกาะเกาะที่เราไปเนี่ยชื่อเกาะซาปิ
ซึ่งเป็นเกาะที่ไกลที่สุดค่ะแต่ว่าเหมาะกับการดำน้ำตื้นที่สุด เพราะว่ามีปะการังที่สวยงามแล้วก็มีปลาเยอะมาก
ยอด
ตกใจมากเลยว่าแบบมีหลักให้เห็นได้หลากหลายชนิดมากขนาดนี้
สีสันสวยงามด้วย
แล้วก็นั่งเรือไปไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลเลย
นั่งเรือไปประมาณ30 นาทีได้ไหม
ใช่ประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็ต้องมาขึ้นเรือที่ท่าเรือ
เจ็ตเซนตันพอยต์
ใช่ขอบคุณมากค่ะพี่ปานเพราะจำไม่ได้ <laughs> เป็นคนมีปัญหากับการจำชื่อมากเลย
ใช่ครับ
โอเคก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมาเที่ยวโคตาคินาบาลูนะคะก็ต้องนั่งเครื่องบิน2ต่อ
ใช่ครับ
คือจากกรุงเทพมาลงที่กัวลาลัมเปอร์แล้วก็จากกัวลาลัมเปอร์มาลงที่คินาบาลู
ครับ
ซึ่งการจากกัวลาลัมเปอร์มาคินาบาลูเนี่ยไกลกว่ามาจากกรุงเทพนะ
ใช่ครับใช้เวลาประมาณ
ไกลมาก
2 ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าใช่
ใช่ค่ะ
ในส่วนของโคตาคินาบาลูเนี่ยนะครับจะอยู่ใน มวลรวมของเกาะบอร์เนียวซึ่งเกาะบอร์เนียวเนี่ยจะปกครองด้วย3ประเทศก็คือว่ามาเลเซีย อินโดนีเซียแล้วก็บรูไน
ซึ่งเป็นเกาะใหญ่มากเลยทีเดียว
เกาะที่ใหญ่มาก
ถ้าจะไปแบบว่าเหนือสุดของเกาะใต้สุดของเกาะเครื่องบินอย่างเดียวเท่านั้น
ธรรมชาติสวยมาก
ธรรมชาติสวยมากสวยมากจริงๆค่ะแล้วก็ที่นี่ยังเป็นแหล่งดำน้ำลึก สวยติดอันดับโลกด้วยซึ่ง เราจับมือกันแล้ว
ว่า
เราจะมากันอีก
แน่นอนครับ
<laughs> สำหรับ การดำน้ำลึกนะคะเพราะว่าเราไปเจอตัวหนึ่งแต่เรียกมันเปล่าๆแต่จริงๆคือ
สิงโตทะเล
ซึ่งแบบว่าไปว่ายใกล้ๆมันได้เลยเราต้องไปเจอมันที่ได้
อันนี้คือความใฝ่ฝันของเรา
ใช่เราต้องไปเจอมันให้ได้ สำหรับทริปนี้ค่ะประทับใจมากไม่ว่าจะเป็นทั้งภูเขาแล้วก็ทะเล
พวกเรารายการ Thailand Off Limits นะครับขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม ที่จะออกมาใช้ชีวิตโลกกว้างแบบพวกเรา
ใต้แสงอาทิตย์แบบพวกเราค่ะ
ใช่ครับผม เรานะครับได้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีที่มอบอุปกรณ์ outdoor ให้กับเราไม่ว่าจะเป็น
เป้เป็นเป้น้ำต่างๆนะคะ
ไม้เท้านะครับผมต้องขอขอบคุณร้าน Thailand Outdoor นั่นเองนะครับผม
อยู่ถ้าใครสนใจก็สามารถไป หาซื้อสินค้าพวกนี้ได้อยู่ตรง
แยกเมงจ่ายครับ
แยกเมงจ่ายค่ะขอบคุณ Thailand Outdoor Shop ด้วยค่ะ
โอ้ดีจริงครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากให้พวกเราเดินทางไปที่ไหนนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ที่แฟนเพจหรือว่า Facebook ของ Thailand Off Limits ได้นะคะพวกเราจะเข้ามาเวียนกันตอบค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะพวกเราสะพายเป้ขึ้นหลังแล้วหัวใจเราก็พร้อมออกเดินทางค่ะแล้วพบกันใหม่กับการเดินทางครั้งต่อไปของเราที่ Grand Prix Channel วันและเวลาเดิมค่ะสำหรับวันนี้เราออกเดินทางแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
God complex, cock it and pull it.
Send in your skeletons, sing as their bones come marching in again. The need you bury deep, the secrets that you keep are at the ready. Are you ready? I'm finished making sense, done pleading ignorance that hold defense. Spinning infinity, but the wheel is spinning me. It's never ending, never ending. Same old story. What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're a pretender. What if I say I will never surrender? What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say that I'll never surrender?